ครับ FC ครับผมมาเจอเสี่ยบอยนี่ห้น้าร้าน
โอ สวัสดีครับ
ลูกชิ้นนะครับ
คุณป้าเจ้า
เออ แม่เวียงคนสั่ง
สั่งหลายปานนี้บ่
โอ้พี่แล้ว สั่งหลายเลย
เราสั่งหลายปานนั้นบ่
สเปรย์บูริม
คนสั่งเบิดนี่
เออ
ปล่อยบ่แม่นเราตกตึกหรือบ่คือสั่งกระเดียกกระดอด
คนสั่งเอาไปขาย
บ่
เออ
นึกว่าเราตกตึกบ่รีเสียงคือมาสั่งกระเดียกกระดอเสียมา สีดเบิดแข้งเบิดขาปานนั้นบ่คือมาสีดหลายกระเดียกกระดอเนี่ย
เออฮันน่ะ แล้วเจ้าไปเล่นไหนสบายดีบ่
ไปคอยบ่
ไม่ได้เจอกันตั้งหลาย
หลายจังไดหลายมือโอ้ยบอกจะมันเป็นเดือนเนาะภาษาทั้งสองสามมือนี่
มือ เกือบเป็นเดือน
โอ้กูได้ทั้งวันไปเวียงทุกทึกแต่ต้องคือมาสร้างหลายกันเลยกระโดด
เออ เออ ดีครับสเปรย์บูริมแก้ปวดเมื่อยของผมครับ
โอ
ปวด้ก็ฉีดครับไม่ปวดก็ฉีดครับผม
บ่ นึกว่าสีดเบิดนั่นก็ควาย
เออนี่ฮะเย็นสบายครับผมเนี่ย
ขาเปื่อยเบิดปุ่นแล้วจะมาสีดเบิด
แก้ปวดแก้เมื่อยนี่แหละ เดี๋ยวผมเมาใหญ่เพิ่นจะมาซื้อลูกชิ้นบ่
อืม บ่ เขามาซื้อลูกสิ้น
โอ้
เขามาซื้อลูกสิ้นแล้วพ่อเจ้าพอดีน่ะ
เขาว่าสิเสื้อเสื้อไผ่เจ้าอยู่
เจ้าไอ้เสื้อให้บอกคอยมาซื้อลูกสิ้นเจ้าว่าความกาดเจ้าว่าสิมาหอดดีจังสิโทรหาข่อยว่าเถอะ
เออ เขาว่าสิเออเอายาไปให้เพิ่นแล้วก็สิร้อยไปหาเจ้าเพิ่นนะ
โอ
ไปเสื้อ้ไผ่ตอนเจ้านอนเว้นน่ะนะ
เออเออเออเจ้าเจ้าเสียนี่ไปสีใครๆเขาบอก
เออ เขาก็สิไปอันนี้ละไปท้ายตอนเจ้านอนน่ะนะว่าเออมาถึงอ่ะเด้อก็สินั่งไล่นั่งเมาไปเสนอ
บ่ โอ
เอฟ ซี มึง้ เออ
อันควบคืนว่าสิไปนอนลอยบนข่อยนอนแล้วสิอันนี้ไปสีแต่ขาข่อยมันออกห้อนวะเถอะ
เออ
โอ้ย
เอาเอาไป
ไปเจ้ามาให้เรา
คุณ
ไปเข้าไป
มามามา
อ่า
ครับแม่เวียงครับ นี่แล้ว
มาแล้วมาแล้วสเปนมานา
สเปรย์ปวดเมื่อยนี่แหละฮะเห็นถามมาหลายมือนี่
มาได้ยินว่าอันยาดีกระดอกกระเดียข่อยไปวัดผู้โตผู้เฒ่าฟังผู้เฒ่าเราว่า
อ่า
คือว่ามาให้เบิ่งแหน่มาซะมันเป็นตัวยาอีหยังเสยเด้แม่เวียงอยากเห็นเถอะเด้
นี่แหละครับแม่เวียงครับ
อ่าเด้
นี่ฮะ
ไปนั่งสมาธินำกันแล้วก็
ลองเบิร์นะครับนี่
ฮ้อนหน้าฮ้อนหลัง
สมุนไพรจีนกว่ายี่สิบชนิดครับ
บูลิมบ่
แม่เวียง บูริม
บูลิมบูลิม
โอ้ยปันบัดเซา
อืม
สมุนไพรจีนกว่ายี่สิบชนิด
สมุนไพรสมุนไพรจีน
สมุนไพรจีนบูลิม
แมน บูลิม
สเปรย์ฉีดแก้ปวด
แก้ปวดเมื่อยครับแม่เวียง
แมน
แค่ปวดเมื่อยเฉยๆแต่ไม่ใช่รักษา หรือยังไง
โอ้ยรักษาด้วยครับ
รักษาด้วยใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นยาแผนโบราณสูตรสมุนไพร
อันนี้มาลองบ่นี่
ครับอันนี้ทดลองครับฉีดบ้างครับผม
ทดลองสีทีครับ
เย็นจ้อยๆ
อยู่อันวัดทลินเขาเจ้าใส่เลยนะครับไม่ได้เขาเจ้าซึกกันกำลังภายในก็ได้
แม่นบ่
เวลาเข้านั่ง ในวัดได้ว่านั่งขัดสมาธินั่ง
นี่แล้วคอยไปนี่แล้ว
ฉีดนะครับเป็นตะคริวเป็นเม็ดข้าต่างๆในฉีดได้ดีครับผม
โอเค นับกองไว้ตัวจากกองโอ้บ่เอาไปเบิดดอกคือจะเอาไปเบิดดีบ่
ครับผม เอาเอาไปลองจักหนึ่งหกขวดก็ได้ครับผม
แม่น
ฮะ
เออเนาะเอาไว้เจ้าก็สิได้ให้ผู้อื่นไปนำ
อื
ไปโฆษณาไว้ซั่นเด้เขาเจ้าว่าเอามาให้เบิ่งแหน่ล่ะว่าซั่นแหม
ม เออ
ครับผม
โอ
แล้วเอาไว้หก
้
นี่มันเอา
หกขวด
มาหน้าน่ะเอาใส่ถุงไปโลด
โอ้
อยู่นี่ถุงมันบ่อืด
ถุงละหลายเห็นอยู่นี่นะ
เออถุงอยู่นี่หลายนี่เห็นบ่นี่
ลองเบิ่ง
ไปนี่คันได้ขายกับมัน
เออ
หายปวดเว้ยมาหน้าดังเลยแหละเนี่ย
อืม
ครับผม
บูลิม
ครับขวดละสามร้อยเด้อ
บูบูลิมสามร้อยบาท
บูลิม เออนี่แหละลองเอาไปใช้ดู
ยาแผนโบราณ
บูลิม
น้ำยาสเปรย์สมุนไพรแก้ปวดเมื่อย บูลิม
บูลิม
โอ
ยาจีนครับส่วนมากเขาเจ้าใส่อยู่แถววัดเซาหลินเนาะครับ
้ แม่นบ่
โอ้ยผุนแล้ว
เขาฝึกกำลังภายในยายายูยายู สีดแล้วปุ๊บแล้วเศร้าเลย
ให้ข่อยกับฝึกตลอดค่ะมันผักพลัง
บ่
เอาแม่เวียงคือบ่ท่าตรงไหนดิ
ภายในทุกข่อยฝึก นี่บอก
ถึงใจไว้เขา เย็นๆครับ
สีดแต่ดอกสิมาท่าจังไดเออสีด
ท่าเลย
เป็นจังไดครับเป็นคันๆอยู่บ่หรือจังได
ใส่
ใส่ดีครับผม
ออกฮ้อนๆบ่หรือจังไดเย็นๆอยู่บ่
อันนี้บอกเออข่อยสิเย็นปิดจ่อยพี่บ่อนข่อยปวดข่อยไปนะจะเฝ้าเด้อของเขาอย่ามาสีดอย่ามาบังน้ำข่อยเถอะ
เออ ใส่ เอาสีรถ เออเอาสีรถเจ้าจะสีดใส่ก็สีรถ
เออเอาฉีดเลยฉีดเลย เอายามาให้เพิ่นครับพี่น้องฝากเพิ่นขายน้ำเอา สามขวด
เจ้ายามาบ่นะ
เออ
ปา
นี่แหละ
ดโอ้ยกลิ่นหอมขนาดไรสีดมาหอมเลย
จะหกขวด เพื่อมีผู้อยากได้
ใส่
หอมครับ
โอ้หอมกูด่ะ
เออ
เออคือหอม
ป
นี่ฮะ
หอมใส่น้ำหอมติ
าด
บอเป็นกลิ่นโซเชียลออยล์
ใส่
เอาพักกันออนแอร์พ่อมืออยู่นี่
อันนี้ครับ
อันพักกันเฮ็ดอย่างนี้ถ่ายยูทูบนำบ่
ออนแอร์ครับออนแอร์
โอ้ยเงือดหลายแล้วบ่ตั้งหลักตั้ง หายแม่ข่อย
<laughs>
ข่อยนอนแล้วก็ลุก
เนาะอันนี้แหละครับแบบนี้แบบซุ่มซั่วจังสิละเออ
โอ้ยกระเซาะกระเซิงบาดที่นี่
แม่นแบบจังสิละครับ
นี่แหละครับผม
ออนแอร์ก็บ่บ่บ่บอกกันก่อนเนาะ
อืม แต่งหน้าทาแป้งมันคือขึ้นกันเตรียมกันมาตัว
โอ้ยจักว่าสิหูกีตา
แบบอายุอาญะจังสิละครับ
นี่ครับฝาก
แม่
ออนแอร์ครับกำลังออนแอร์อยู่เดี๋ยวนี้
เงือดหลายแล้วบ่บอกให้ข้าข่อยนอนต่อหั่นก็มาแต่ว่าข่อยละ
แม่นครับ
โอ
นอน
บ่
น้อนบ่หลับเมื่อคืนโอ้
โอ
ไปวัด
ยไฟฟ้าดับนี่เนาะ
้ ครับ
ไปวัดซุมือบ่ครับ
ไปซุมื้อ
โอ้
ไปซุมื้อ
แล้วเป็นจังไดงวดนี้
งวดนี้บ่
ได้ได้ได้เลขได้ยังล่ะบ่
งวดนี้วันที่เท่าใดเนี่ยเอากัน
มื้อนี้บอกมื้อนี้วันที่ยี่สิบตลาดนัดครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบตลาดนัดเนาะ
เออมื้อนี้วันที่ยี่สิบตลาดนัดบ้านกุลครับมื้อนี้
คุณแล้ว วันที่ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบหก
โอ้ยี่สิบหก
แม่นแต่ว่าวันที่วันที่ยี่สิบห้าดีดีเด้สองห้าดีดี
เจ้าฮู้ ฮะ
เออ
เออข่อยว่าสิข่อยก็กำลังพิจารณาแต่ว่าเมื่อคืนนี่ มื้อวันพระไปนอนอยู่วัดก็ปรากฏว่าล่างๆอยู่เด้
ครับผม
แต่เลขสวยอยู่เด้ลงท้าย้
โอ
เลขสวยอยู่เด้สองห้า
ฮะ
วันที่ยี่สิบห้าวันพระใหญ่เด้
เหลือ พระไง
น้อย
โอ
ฟังมึง้เอาเด้อของข่อยเว้าแล้วก็แล้วเท่านั้นว่า
เออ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 
อักเนี้ย เดี๋ยวสิบอกว่ามื้อใดกันได้คันนี้คัน
ครับผม
แล้วแต่ว่า
งวด
ว่างหันเฮ็ดน้ำเขามาขอน้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์ให้เขาหั่นแหม
ฮะ
ล้างมือก่อน อันเฮ็ดน้ำมนต์ให้เขาเขาเขาเมียเขาล่ะเออมาหน้าไปคือบอกให้ฟังนั่นล่ะ
อืม
เขาได้รถเป็นพัน
เออ
แค่ไหนเถอะเฮ็ดน้ำมนต์ให้เขาเขามานั่งอยู่นี่ล่ะมาเฝ้าคนขี้งลูก
ฮะ นั่นแล้ว
ตั้งอยู่นี่ผู้ผัวมาเบิ่งฟาดสามอันนี้สามเด้ออันนี้ศูนย์อันนี้เจ็ดเขาก็บอกเมียเขาว่าเบิ่งขัดน้ำมนต์เด้อเจ้าของเขาบ่เจ้าของเห็นอยู่แล้วแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เว้าหยังให้ดูเอาให้สังเกตเอาตาดีได้ตาเสียมันก็มาหาคนผู้ที่เพิ่นบ้านนี่เนาะเด้
ครับ เออ แต่ก็จะเอ่อ
มาเบิ่งเห็นแต่เฉพาะผัวเมียสองคนเด้
ครับ
แต่ว่าคนอื่นมาเห็นมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลยเลขตัวเนี้ยผัวเมียเขาก็ตัดซื้อเขาก็ได้สามตัวได้สองตัวเขาได้รถฟรีคันหนึ่ง
เออ โอ้ ได้รถฟรีคันหนึ่ง
เออ
ปาโจ
แต่ดวงมันจะส่งตลับของไผ
แม่น บุญเฮามันบ่ถึงกันเด้ บุญไม่ถึงมานั่งติดเลยเนี่ยบุญไม่ถึงกันบุญคนเราอ่ะจะมาเทียบกันไม่ได้ชาตินี้ชาติก่อนไผทำมาหน่อยทำมาหลายแม่นบ่บุญ
อืม อืม
ครับผม
วาสนาแม่นเด้
งวดที่แล้วผมกับมาทายแม่เวียงนะครับแล้วก็ออกสื่อไปทั่วโลกนะจะส่องของมานาสตอรี่
บ่
ก็มี FC ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำอยู่
โอ
บ่
้
เออ
บ่สาธุงวดสิมาให้ได้สามตัวตรงว่าสิเว้าอยู่บ้าน
บัด
งวดหน้านี่ข่อยอยากให้สามตัวตรงๆข่อยจะบ่ให้ซับว่าหลักหน้าหลักสิบหลักหน่วยข่อยอยากเลี้ยงให้แต่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไปเลย
ครับ
โอ
ข่อยสิเฮ็ด้ได้บ่ซั่นเด้ก็ฟังเบิ่ง
เป็นตัวเลยบ่ต้องไปแปลว่าเถอะ
บ่
โอ้เป็นตัวเลย
เป็นตัว
ปาดโถ
เอาพวกเขาเจ้าบุญเนินเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าไปเลี้ยงยังยังเลี้ยงถือเขาก็ซื้อเลขสามตัวกลับไปกลับมาถือ
อืม
คือผู้ใดก็บอกให้มาหน้าบ้านหาเจ็ดหาเห็นเจ็ดหาเจ็ดหาว่าสิบ้างได้ก็
ครับมื้อนั้นมาถ่ายมือมื้อยามมื้อเช้า
เพิ่นมาทายข่อย
เออ
ยามบ่ายก็ได้ก็ออกมาถ่ายจ่อๆโพดเดี๋ยวมื้อหน้าก็สิมาถ่ายแบบ
ต้องมาก่อนแหมเขาหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เด้
เอ้านี่ครับแม่เวียง เอฟซีเพิ่นฝากมาให้
ไม่หยัง ปาดพ่อ
ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภ
เอฟซี ทางใดเนาะบัด
เออ
เอฟ ซี ทางบ้านเฮาเนี่ยทั้งในสองมานานี่ล่ะ
แม่นบ่
เพิ่นมาบอกให้ฟังว่าโอ้ยนะ
บ่
ก็ซื้อวาน
ซื้อวาน
ซื้อวาน
โอ้เพิ่นได้
ก็ หาเพิ่นก็เอาได้ที่เห็นนั่นล่ะซื้อวาน
โอ้ยบ่ โอ
ก็ได้ได้โชค้ได้ลาภกันอยู่
ยสาธ
นะคุรับมื้อนี้ก็
สาธุ
เป็นสะพาน
มาร้อยไปล้านมามาพันนี่ขอให้กลับเป็นร้อยล้าน
นะครับ ครับผม
ร้อยล้านเลยเด้องวดหน้าโอ้ยคนคิงคอยลุก
ฮะเพิ่นได้โชคได้ลาภนำ
ครั้งแรก สาธุสาธุขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดฝากมาให้แม่เวียงก็ได้
อา
งวดห่น้าก็ติดตามส่องมาหน้าเฮียบอยเอาน้ำบ่
เอาครับเอาเฮียบอยเอาคือเขาครับ
เฮียบอยหมูสดเอาบ่
เอาครับ
เออให้ติดตามแนวทางให้มาติดตาม
ครับผม
ครับผม
ครับ
สาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อ
ครับผม ครับเพิ่นมาบอกให้ฟัง
โอ
อืม
คนคิงลุกเล้ยเพิ่นว่าโอ้ยมาแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อหลายอยู่แต่ว่าซื้อวาน
ย บ่ คือว่า
สื่อวาน
ซื้อเพราะว่า
ยายไม่คู่ตัววะเถอะ
มันมีสามตัวเพิ่นก็ซับหน้าซับหลัง
เออ
ว่า
เออ
เอาพอลุงหวัดดีจ้า
ซับหน้าซับหลัง
เอฟ ซี ฝากเงินมาให้ด้วยนี่
เพิ่นก็ซับหน้าซับหลังเอานะ
เออ
เพิ่นก็เอาตัวเพิ่นให้มาสามตัวเนาะให้
เออ
ให้ให้เจ็ดห้าสาม
อ่า
อ่าประมาณเนี่ยเพิ่นก็ได้ซับเอาสามตัวเนี่ย
อ่า
เพิ่นก็ได้เข่าของเพิ่นอยู่
โอ
อืม้
โอ้ยสาธุสาธุ
เพิ่นก็ได้
ครับผมครับผม
สาธุ
เพิ่นก็เลยว่าฝากเงินมาให้แม่เวียงนะพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ให้
สาธุ ซื้อมาซื้อผู้ให้ยาย
อัน ให้คุณยายเพิ่นนะครับนั่นล่ะ
อืม
ซื้อมาซื้อผู้ได้สิบอกเพิ่นเด้อ
ก็เลย มื้อนี้ ฮะ
อันเงินพันนี่น่ะกลับไปสิได้หลายกว่าเก่าเป็นล้านเท่าเด้อเป็นล้านเท่าคือเพิ่นว่าจังไดเนาะบัดนี้แม่เวียงนี่สิไปซื้อหมากซื้อผู้มาให้ยายให้เทวดาเพิ่น
ฮะ ซื้อเอ้า เดี๋ยวซื้อ ผมก็จำซื้อเพิ่นบ่อยู่ในเครื่อง
สิซื้อชุดขาวไว้เพิ่นเข้าพรรษาก่อนที่สิออกให้เพิ่นได้ใส่ชุดขาวแล้วให้บอกซื้อมาแน่ซื้อเพิ่นว่าจังไดเขียนให้แน่วันเดือนปีเกิดบอกมานะบอกมาทางมานะสตอรี่เด้อมาทางช่องนี้ผู้คนถือเงินมานี่เอา
อืม ครับผม
ครับ
ซื้อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเกิดมื้อหยังเดือนมาลงมาเสงมาเมียมาแม่ปีหยังสิให้บอกแม่เวียงมาแม่เวียงสิสวดมนต์ เฮ็ดเมตตาแม่ไปให้ ให้แม่ยายนี่ให้เทวดาเนี่ยเพิ่นไปบอกเจ้า
ครับ
ครับผม
สามตัวเคาะประตูบอก
ครับผม
มีหยังที่เคาะประตูบอก
อ่า
เด้อให้บอกมารู้จักชื่อเพิ่นบ่
ครับผม
หูอยู่ครับอยู่ในไลน์
วันเดือน ให้วันเดือนปีเกิดเพิ่นมาพร้อมเด้
ไลน์ไทยอยู่
อ่าครับผม
อ ให้มาหน้าเขียนมาให้สิเขียนให้โลดละ
ฮะ
อ่า
ข่อยสิไปแต่งขันหาล่ะสิเอานี่ใส่ให้เพิ่นโลดนี่
ครับ ครับ
สิบอก
อืม
เอา
เทวดาเพิ่น
ครับผม
จังไดผมก็
สา ธุขอบคุณอีกรอบหนึง
ฮะ
ครับผม
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งผู้เฉพาะเพิ่นมาแหละแม่เนาะ
เออ
ขอบคุณหลาย
เวลาใกล้ๆมือกับสิมาไทยเพิ่นเบิ่งอีกแค่ได้ส่งได้รับ
ๆวันที่แต่ว่าวันที่ยี่สิบห้านี่
ครับผม
อยากให้มาแต่หันมาหาแม่เวียงบ่ได้วันวันมันเป็นวันพระ
วันพระ
ใหญ่แม่เวียงบ่อยู่ดอก
วันพระใหญ่ โอ้
ก็จะไปวัดดอก
ต้องให้มาวันที่ยี่สิบหกบ่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดบ่โอ้ยี่สิบหก
ให้มาวันที่ยี่สิบหก บ่ยี่สิบเจ็ดละให้มายี่สิบหกอะละยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่ละเออยี่สิบห้าตั้งตั้งหลักไปโลด
อ่าวันที่ยี่สิบหกเนาะ จังสิมาทายให้เบิ่งอีกโอ
ยี่สิบห้าเด้อให้ตั้งหลักมาหาแม่เวียงเด้อ
้ ครับครับครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
เอาจะมายี่สิบห้าคือว่าสิไปวัด
เออคอยสิไปวัดให้ยี่สิบห้าตั้งหลักมา
โอ้ยตั้งหลักมา
เออยี่สิบห้าตั้งหลักมาหาแม่เวียง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็สิบอกว่าวันที่ห้าสิบสองคนผมมีเนาะ
อืม
ที่สอง
<laughs> อ่า
อ่ะก็ได้เป็นสะพานบุญได้แล้วตาม
ครับผม
โอ
ที่เพิ่น้เอ่อมุ่งหมายมาเพิ่น
ยสาธุสาธุสาธุ
ว่าจะมาไอ้มันน่าเอาเงินไปเพิ่นแน่ได้ส่งได้รับนำเพิ่น
สาธุ
อืม
ก็มื้อนี้ก็มาแล้วเนาะแม่เวียงก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว
สาธุ สาธุ
ครับผม
จังไดก็เอา
สาธุได้รับแล้วเด้อ
งวดหน้าจังมาเอาใหม่
อ่า
งวดหน้าเดี๋ยวสิ
อ่า
ว่ากันไปเลขก็บ่หลายหางเนาะมันซื้อก็บ่ขาดทุน
ครับ
บ่ขาดทุน
อืมบ่หลายตัวเนาะบ่บ่เป็นเศร้าสามสิบคือเขา
ขาดทุน บ่ บ่เลยผู้เลขสิบแปดหางเขาก็ยังพากันซื้อเนาะอันนี้เลขจักหางนี่
อืม
สามตัว
สามตัว
เลขสามตัวหนึ่ง
เออเลขสามตัวหนึ่ง
แม่น
ครับผม
อืม
ถ้าซื้อก็ซื้อหกประตูเนาะมานั่นเนาะ
เออหกประตูเนาะ
ครับ
ตัวตัดซื้อไปละ
เออ
ฮะ
หกตัวสามตัวก็เป็นหกตัวแม่นบ่ล่ะจ้า
อื ม ครับผมครับผม
อ่ะขอขอบคุณแม่เวียงครับนี่ครับพี่ FC ที่ได้โชคได้ลาภเด้อ
เอาเดี๋ยวหอดมือใกล้มือมันสิ ออกซะก่อนใกล้จะได้โลกได้ลาบจังสิมาหาอีกเทื่อนึงสิมาทายให้พี่น้อง
ผมได้เอาตาม
จ้า
เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึง
ที่
โอเค
อ่าได้มอบหมายมาเอามาให้เราเด้อ
ครับผมให้พี่น้องเอฟ ซีติดตามช่องเสียบอยมูสดไปครับ
นะฮะ
จ้าสาธุสาธุสาธุ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม ฮะ
โอ้ยร้านลูกชิ้นแม่หนูเวียงจ้า
อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับผม